ซึ่งบทความวันนี้ก็จะเป็นบทความเกี่ยวกับฤดูใบไม้ร่วงเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Lost in Finland iambenchy ช่องที่จะพาเพื่อนทุกคนมารู้จักกับประเทศฟินแลนด์มากขึ้น การใช้ชีวิต ภาษา และวัฒนธรรมค่ะ และวันนี้นะคะเราก็มาเรียนรู้ภาษาฟินแลนด์ผ่านการอ่านบทความ ซึ่งบทความวันนี้ก็จะเป็นบทความเกี่ยวกับฤดูใบไม้ร่วงเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆทราบไหมคะว่าฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยผลไม้ที่เราจะพบได้บ่อยก็จะเป็นพวกแอปเปิล และก็ lingonberry ค่ะ ซึ่งเมื่อผลไม้เหล่านี้เจริญเติบโตสัตว์เล็กสัตว์น้อยเขาก็จะมากินผลไม้พวกนี้กันนะคะ มาค่ะ ไปเริ่มอ่านบทความกันเลย
เรามาเริ่มอ่านบทความกันเลยนะคะ Syksyllä kypsyvät myös omenat puutarhassa ja puolukat metsässä. Monet metsän eläimet ja linnut syövät hedelmiä ja marjoja. Syksyn aikana muuttolinnut lentävät etelään. Etelässä on kesäisen lämmintä, kun pohjoisessa on talvi ja kylmää. เดี๋ยวเรามาแปลกันทีละประโยคกันนะคะ เริ่มจากประโยคแรก Syksyllä kypsyvät myös omenat puutarhassa ja puolukat metsässä. ในฤดูใบไม้ร่วง แอปเปิลในสวนและ lingonberry ในป่าก็จะสุกพอดี ประโยคที่สอง Monet metsän eläimet ja linnut syövät hedelmiä ja marjoja. สัตว์ป่าและนกหลายชนิดกินผลไม้และผลเบอร์รี่ ประโยคที่สาม Syksyn aikana muuttolinnut lentävät etelään. ในช่วงฤดูใบไม้ร่วง นกก็จะบินอพยพไปทางโซนใต้ ประโยคที่สี่ Etelässä on kesäisen lämmintä, kun pohjoisessa on talvi ja kylmää. ทางโซนโลกใต้เป็นฤดูร้อนและอากาศอบอุ่น ขณะที่ทางโซนโลกเหนือเป็นช่วงฤดูหนาวและอากาศเย็น เรามาดูคำศัพท์สำหรับบทความนี้กันค่ะ คำศัพท์แรก Omenat แอปเปิล คำศัพท์ที่สอง puutarhassa ในสวน คำศัพท์ที่สาม eläimet สัตว์ คำศัพท์ที่สี่ linnut นก และคำศัพท์ที่ห้า talvi ฤดูหนาว
สำหรับการเรียนรู้ภาษาฟินแลนด์จากการอ่านบทความก็จบแต่เพียงเท่านี้ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่บทความหน้าค่ะ บ๊ายบาย